ก็ขอเจริญสุขสวัสดิ์นะพิพัฒนมงคล นะสมบูรณ์พูนผลนะจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน แล้วก็ศิษยานุศิษย์ทุกคนนะที่กำลังรับชม รับฟังนะ ที่ถ่ายอยู่ขณะนี้นะ ในวันนี้นะตรงกับวันเสาร์ นะวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ นะพุทธศักราช 2565 ตรงกับขึ้น 4 ค่ำเดือน 3 ในวันนี้ เนี่ยก็นะพอดี นะทางคณะศิษย์เขานาย เขารู้ว่า อาตมานั้นนะจะนะประกอบการงานการกุศลหรือว่าจะสร้างบุญมหาบุญอภิมหาบุญ นะบุญในครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่มาก นะเปรียบแล้วก็เหมือนกับการสร้างพระพุทธรูปการสร้างโบสถ์นะการสร้างวิหาร นะต่างๆ บุญในครั้งนี้ถามว่านะอาตมาสร้างอะไรนะจะสร้างอะไร นะก่อนจะพูดในเรื่องการสร้างในการจะทำบุญหรือว่าการสร้างต่อไปนี้ก็ พูด ย้อนหลังก่อนนะ ย้อนหลังในเรื่องนะสืบเนื่องในเรื่องว่านะการสร้างระฆังนะที่ท่านทั้งหลายร่วมกันเป็นเจ้าภาพระฆังนั้นนะตอนนี้กำลังนะระฆังนะเสร็จแล้วนะเป็นรูปเป็นร่างแล้วจารึกชื่อนะของท่านเจ้าภาพนะที่นะ ได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างนะเสร็จแล้วนะก็กำลังจัดส่งนะตอนนี้กำลังจัดส่งเมื่อนะระฆังที่นะท่านเจ้าภาพนะได้ประสงค์นะจำนงว่านะได้สร้างนั้นมาถึงเมื่อไรอาตมาก็นะจะรีบนะมาบอกข่าวแจ้งข่าวและก็รีบมาอนุโมทนาให้กับเจ้าภาพทันทีเลย นะ อ้าวพูดในเรื่องบุญในครั้งนี้ บุญในครั้งนี้นั้นนะเหตุปรารภที่อาตมานะเหตุปรารภอาตมาจะทำหรือว่าจะสร้างหรือว่าจะนะกำลังจะคิดริเริ่มกระทำนั้น นะสืบเนื่องมาจากว่าอาตมานั้นได้เดินทางนะไปวัดหนึ่ง นะ เขตหนึ่งนะ ไม่ต้องบอกชื่อวัดอำเภอจังหวัดอะไรหรอกนะ ก็นะเป็นวัดชนบทนะอยู่ในเขต ก็นะพอสมควรนะอยู่พอสมควรที่นี้ นะ สมภารนะสมภารเจ้าวัดนั้นท่านเป็นพระควตา นะเป็นพระควตาก็แล้วก็อยู่กับลูกเณรนะมีลูกพระหนึ่งองค์คอยดูแลอุปถากเณรสององค์ นะอยู่ด้วยกันสี่องค์วัดแห่งนั้น นะเมื่อมีการงานอันใดนะ มีการงานใดก็นะพอได้นะหยิบได้ยืมหรือว่านะ คว้าพระวัดนู้นมามั่งคว้าพระวัดนี้มามั่งนะให้ผสมให้พอนะองค์สงฆ์ว่างั้นเถอะนะ ให้พอประชุมชุมนุมสงฆ์นะไม่ว่าจะเป็น5 รูป7 รูป9 รูปงานอะไรต่างๆงานมงคลงานอวมงคลอะไรก็ตามแต่ทีนี้นะท่านบอกว่านะอุปสรรคของที่นี่ก็คือในเรื่อง นะ การแสดงธรรมหรือว่าการแสดงธรรมเทศนาหรือการเทศเนี่ยนะ ในการเทศนั้นท่านบอกว่านะท่านเทศนะแบบไม่ดูตำรานั้นท่านเทศไม่ได้นะท่านต้องดูตำรานะเพราะว่าท่าน นะ ท่านไม่เก่งเป็นการนักพูดหรือว่านะเก่งในหลักโวหารเชิงการพูดในเรื่องธรรมะธรรมโมท่านไม่เก่งเท่าไหร่ นะตอนนี้ก็อาตมาก็พอจะเข้าใจอยู่ นะ จึงได้ถามท่านว่าแล้วหลวงพ่อนะหลวงตา นะอยากจะได้อะไรนะผมจะได้จัดหามาให้ถ้าผมมีกำลังผมก็จะหามาให้ นะท่านบอกว่าอยากจะได้คัมภีร์เทศ นะอยากจะได้คัมภีร์เทศเทศอานิสงส์เทศแจงนะเทศ งานอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ว่ากันไปทีนี้อาตมาก็มาคิดว่า นะการสร้างคัมภีร์เทศนั้นอานิสงส์มาก นะอานิสงส์มากทีนี้อาตมาไหนๆจะทำแล้วนะก็ทำให้หลายๆวัดไปเลยนะไม่ต้องทำวัดโน้นวัดนี้วัดเดียว ทำให้หลายๆวัด นะเมื่ออาตมาพูดอย่างนี้ก็ให้ลูกศิษย์เขาไปหา ร้านโทรนะไปที่ไอ้เรื่องเสียงนะกรุงเทพนครนะโทรเช็คในเรื่องคัมภีร์เทศนะสืบเสาะหาราคานะมาว่าราคาเท่าไหร่นะถ้าเราจะใช้เยอะเนี่ยนะในราคาต้นทุนในราคาเท่าไหร่นะให้ได้เท่าไหร่หรือว่าซื้อแยกเป็นปีกนะจะได้ในราคาเท่าไหร่นะทีนี้อาตมาก็แจงเป็นราคามาหมดแล้ว นะลูกศิษย์เขารู้ข่าวเขาก็อยากจะร่วมบุญนะเขาจึงให้อาตมานั้นมาชี้แจงบุญในวันนี้นะในเรื่องอานิสงส์บุญในการสร้างคัมภีร์เทศ อาตมาเชื่อว่าหลายคนนะหลายท่านตั้งแต่เกิดมายันโตยันแก่ยันเฒ่าบางคนนะไม่ใช่ว่าทุกคนบางคน ยังไม่เคยสร้างคัมภีร์เทศนะเอาไว้ในบวรพระพุทธศาสนานะคัมภีร์เทศเปรียบเสมือนพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะที่ประดับเขาไว้ในพระพุทธศาสนาเรานะที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะศาสนาเราเจริญรุ่งเรืองทุกวันนี้นะหรือว่ามีคำจารึกในพระไตรปิฎกต่างๆนะก็มาจากคัมภีร์เทศนะท่านทั้งหลาย นะ คัมภีร์เทศนั้น อาตมาเวลาสร้างก็จะสร้างเป็นชุดนะเป็นชุด ชุดหนึ่งนะก็จะเป็นกล่องนะกล่องใหญ่เขาเรียกว่าหนึ่งชุดหนึ่งชุดนั่นก็จะมีแล้วแต่นะชุดหนึ่ง10 กันชุดหนึ่ง13 กันชุดหนึ่ง12 กันจะอยู่อย่างนี้ราคาก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ นะส่วนชุดนี้อาตมาก็ได้หามาไว้นะเป็นชุด มันเป็นหลายเรื่องนะหลายเรื่องหลายหมวดนะมาขมวดรวมกันไว้เป็น24 กันต่อหนึ่งชุดนะเป็นชุดใหญ่นะชุดใหญ่นะ24 กันนะราคาต่อหนึ่งชุดนะ ให้ทุกท่านดูก่อนว่านะอันนี้อาตมาเอามาจากร้านเลยนะครับมาจากร้านนะก็ดูหน่อยเจ๊ ท่านเห็นไหมเนี่ยนะ เห็นนะ ท่านดูนะไม่ต้องขยับนะดูนี่นะท่านดูราคาใต้นะใต้กล่องนี่เห็นไหมเขาขาวสีขาวเนี่ยเขาเขียนราคาไว้ท่านเห็นไหม นะท่านดูนะ ให้ดูให้ทุกท่านดูนะว่าคัมภีร์เทศเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ละเรื่องจะไม่เหมือนกัน นะไม่เหมือนกัน นะหนึ่งชุดนะจะมีนะ24 กันนะใน24 กันนี้ต่อหนึ่งชุดราคา นะ790 บาทเห็นไหมที่ตัวหนังสือเขาขาวที่เขาขีดไว้เนี่ย นะเห็นไหม นะ นี่คือหน้าร้านเขานะเห็นไหม เอาเห็นไหมพอเนี่ย <coughs> งานต่อหนึ่งชุด เอาทีนี้ <coughs> จะขอบอกบุญนะกับทุกท่านนะที่จะร่วมสร้างบุญมหาทานอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ก็อาตมานะคือการสร้างพระธรรมคำสั่งสอน นะสร้างจารึกเข้าไว้ในคัมภีร์ นะเพื่อไปถวาย นะแต่ละวัดไม่จำกัดวัดใดวัดหนึ่งไม่จำกัดวัดใดวัดหนึ่งนะเมื่อเห็นวัดใดวัดหนึ่งนั้นพอที่สมควรจะถวายคัมภีร์ได้นะไม่นะดูแล้วไม่นั่นจนเกินไปเราก็นะถวายนะหรือว่าดูแล้วยังขาดแคลนแล้นแค้นในเรื่องคัมภีร์การเทศนะคัมภีร์อะไรต่างๆเราก็นำไปถวายส่วนท่านที่เป็นเจ้าภาพ อาตมาจะจารึกเขียนชื่อของโยมเขาไว้หน้ากล่อง ทุกกล่องเลยนะทุกกล่องเลยนะโยมเป็นเจ้าภาพหนึ่งกล่องอาตมาเขียนชื่อโยมให้หนึ่งกล่องแล้ว นะโยมจะไปถวายกับอาตมาด้วยก็ได้หรือโยมจะเอาไปถวายเองโยมก็มารับกัณฑ์เทศกับอาตมาไปได้นะหรือว่าโยม นะไม่สะดวกให้อาตมาเป็นตัวแทนไปถวายอาตมาก็ไปอยู่แล้วนะเพราะว่าอาตมาก็นะต้องทำบุญในส่วนนี้อยู่แล้วอาตมาก็นำบุญนี้ไปถวายนะแต่ละที่แต่ละหนทางต่างๆนะนำไปถวายเสร็จแล้วก็จะถ่ายให้โยมดูว่านี่นะกัณฑ์เทศของท่านที่ท่านเป็นเจ้าภาพนะหนึ่งกล่องนี้ได้มาถึงมือพระคุณเจ้าแล้วนะ นะอย่างนี้เป็นต้นนะท่านทั้งหลาย อานิสงส์ในการสร้างคัมภีร์นั้นไว้ในพระพุทธศาสนานั้น นะในเรื่องอานิสงส์การสร้างคัมภีร์นะท่านแสดงเขาไว้นะในคัมภีร์นะจุลคันธวงศ์ปริเฉทที่5นะท่านบอกว่าผู้ใดผู้หนึ่งนะที่เป็นบัณฑิต นะมีปรีชาญาณสร้างเองก็ดีนะหรือให้คนอื่นสร้างก็ดีนะซึ่งคัมภีร์อรรถกถาฎีกาย่อมเป็นกองบุญอันหาที่สุดไม่ได้ นะมีอานิสงส์บุญเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดนะเช่นเดียวกับการสร้างเจดีย์ 84,000 องค์นะและก็เช่นเดียวกับการสร้างพระพุทธรูปอีก 84,000 องค์นะเช่นเดียวกับการปลูกต้นโพนะ 84,000 ต้นนะและก็เช่นเดียวกับการสร้างพระวิหารนะอีก 84,000 หลังท่านคิดดูสิว่ากุศลเนี่ยการสร้างคัมภีร์คำสอนของพระพุทธเจ้าจารึกไว้ในคัมภีร์นะเพื่อให้สาวกทั้งหลายพระสาวกทั้งหลายนะได้นำพระธรรมคำสอนนี้ไปเผยแผ่ทั่ว นะทั่วหัวละแหงทั่วบ้านทั่วเมืองเราเนี่ยนะ อานิสงส์มันจะแรงขนาดไหนท่านบอกว่าเนี่ยนะเท่ากับว่าเราสร้างพระวิหาร 84,000 หลังปลูกต้นโพ 84,000 ต้น นะ เนี่ยท่านทั้งหลายอานิสงส์แรงกล้ามากนะเท่ากับสร้างเจดีย์ 84,000 องค์เลยนะ นั่นเปรียบกับสร้างพระพุทธรูปอีก 84,000 องค์แสดงว่าอานิสงส์ในการสร้างคัมภีร์นะจารึกคำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่มากนะ อันหนึ่งว่าผู้ใดได้สร้างหีบใส่พระพุทธพจน์หรือแนะนำให้คนอื่นกระทำก็ดีนะก็คือว่าเราทำบุญแล้วเราเป็นสะพานบุญไปกับผู้อื่นด้วยไปบอกผู้อื่นด้วยนะเราก็ได้บุญอีกนะอีกทอดหนึ่งอีกต่อหนึ่งนะท่านทั้งหลายนะ นะผู้ใดให้เองก็ดีให้ผู้อื่นให้ก็ดีซึ่งในใบลานก็ดีมูลค่า ใบลานก็ดีนะอันหนึ่งผู้ใดให้เองก็ดีให้ผู้อื่นให้ก็ดีนะซึ่งน้ำมันก็ดีจุนก็ดีข้าวเปลือกก็ดีผ้าใหม่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีนะเพื่อประโยชน์แก่การเช็ดใบลาน นะ เพื่อประโยชน์แก่การเช็ดใบลานก็ดีนะซึ่งแผ่นกระดานคู่ก็ดีซึ่งผ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อประโยชน์แก่การห่อใบลาน นะซึ่งเชือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อประโยชน์แก่การเจาะและก็ผูกใบลาน นะซึ่งถุงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีเพื่อประโยชน์แก่การห่อกำใบลานนะอันหนึ่งผู้ใดกระทำเองก็ดีใช้ผู้อื่นให้ทำให้ก็ดี นะซึ่งเป็นการประดับใบลานก็ดีซึ่งการประดับแผ่นไม้กระดานก็ดีนะด้วยหอระดานหรือด้วย มโนศิลานะหรือด้วยทองและเงินผู้นั้นย่อมมีกองบุญนะมีอานิสงส์มากนะหาที่สุดไม่ได้เช่นเดียวกับการสร้างนะพระเงินและก็พระทองนะหรือว่าสร้างพระเจดีย์ 84,000 องค์นะเช่นเดียวกับการสร้างพระวิหาร 84,000 หลัง นะผู้นั้นเป็นผู้ประกอบด้วยศีลคุณเมื่อบังเกิดอยู่ในภพนะไม่ว่าจะเป็นภพนี้หรือภพหน้านะย่อมไปจุติเป็นเทพบุตรเป็นเทพธิดานะท่านว่าอย่างนั้นนะย่อมเป็นผู้มีเดช มีเดชมีมหาอำนาจมากอยู่ทุกเมื่อนะบรรลือสิงหนาฏแกล้วกล้าประกอบด้วยอายุวนะ นะมีและก็มีพละนะเป็นผู้ใคร่ในธรรมอยู่เสมอ นะผู้สร้างคัมภีร์เนี่ยนะ เป็นผู้มีศักย์ใหญ่นะหมู่ในหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดจะเป็นหัวหน้าเขาทั้งหมดไม่เป็นลูกน้องเขานะ คนสร้างคัมภีร์เนี่ยนะจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดจะเป็นหัวหน้าหัวตาเขาจะไม่เป็นลูกน้องเขาจะไม่เดินเข้าก้นใครจะออกหน้าเขาตะพึดตะพือเลยนั่นนะปราศจากโรคาพาธนะภัยพิบัติทั้งปวงนะภัยพิบัติทั้งปวงนั้นจะไม่เข้ามาก้ำกลายผู้นะที่สร้างคัมภีร์อานิสงส์มันส่งเนี่ยมันส่งอย่างนี้เนี่ยผู้นั้นเมื่อไปบังเกิดอยู่ในภพนะภพไม่ว่าจะเป็นภพภูมิเทวดานะภพไหนก็ดีหรือรูปภพนะในภพ ในโลกเรานี่ก็ดีนะก็จะเป็นผู้มีสติปัญญา นะมีผู้สติเป็นผู้มีสติปัญญามากมีจิตตั้งมั่นด้วยความดีมีความเป็นใหญ่ประกอบด้วยบริวาร อันแรกแวดล้อมเนี่ยนะลูกน้องมีคนมีอะไรก็ไม่รู้ละว่ากันไปนะอันนี้ส่งมาส่งผลนะให้มีบริวารแวดล้อมย่อมบรรลุสุขทั้งปวง เป็นผู้มีศรัทธามีหิรินะรู้ถ้อยรู้คำนะของผู้ที่นะด้วยวิบากของตนนะย่อมเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยอวัยวะน้อยใหญ่มีสวดทรงงามนะเขาว่าอย่างนั้นนะมีสวดทรงงามนะเป็นที่รักของสัตว์ทั้งปวงนะเป็นที่รักของสัตว์ทั้งปวงรูปทรงงามก็รูปร่างนะอรชรนะอ่อนแอนอรชรเป็นผู้หญิงก็ดูรูปร่างดูดีนะเป็นผู้ชายก็รู้รูปร่างสมส่วนนะผิวพรรณวรรณะผ่องใสนะบริบูรณ์บริสุทธิ์นะทั้งสติปัญญาทั้งร่างกายและกำลังเนี่ยนะอานิสงส์เขาส่งผลอย่างนี้นะการสร้างคัมภีร์ใบลานไว้ในพระพุทธศาสนานะได้รับการบูชานะในทุกที่ในทุกสถานไปสถานที่ใดก็จะมีแต่คนยกย่อง นะมีแต่คนยกย่องมีแต่คนเชิดชูสรรเสริญนะ เมื่อยังท่องเที่ยวไปในหมู่เทวดาและมนุษย์ นะก็มีมิตรสหายนั้นได้คุ้มครอง นะปกปักคุ้มครองนะไม่มีอันตรายแก่เรานะอันตรายไม่ถึงตัวเรา นะย่อมเสวยเทวสมบัติอยู่เนืองๆนะจะบรรลุอรหันตผลซึ่งถึงพระนิพพานจะบรรลุนาปฏิสัมภิทาสี่นะอภิญญาหกวิโมกข์แปดนะอันประเสริฐในอนาคตการเนี่ย นะ การสร้างคัมภีร์ถวายนะใบลานเนี่ยนะคัมภีร์เทศเนี่ยที่พระเทศกันเนี่ยนะเราสร้างถวายให้กับวัดที่เขาไม่มีจริงๆเนี่ยเขามาขออาตมานะ อาตมานี่โอ้โห นะ มันแค้นอยู่ในใจจริงๆนะอยากจะมีลานอยู่ตรงนั้นจะให้ใครไปซื้อมาให้เขาเดี๋ยวนั้นเลยนะแต่มันเป็นไปไม่ได้นะมันไม่มี นะ และ นะหวนคิดมาถึงวัดต่างๆนะที่ท่าน นะมีหรือว่ามีมากจนเหลือเก็บเหลือใช้ นะเหลือนะ มันก็สวนกระแสกันนะมันก็ตีกันอยู่ในหัวเนี่ยไม่รู้จะว่าอย่างไงก็เลยเอาตัดสินใจจะไปขอของเก่าเข้ามาให้วัดที่เขาไม่มีหรือก็ มันก็ ของเก่าเขาก็ไอ้คำว่าเก่าก็เก่าจริงๆนะขาดแล้วขาดอีกลุยแล้วลุยอีกจนแม่เขาใช้ลายมือเนาะนะพระก็บวชหลายรุ่นเขาก็เปลี่ยนลายมือก็จับกันไปลุยกันมาแล้วก็ดูมันก็ นะไม่ค่อยจะนะดูไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่นะเราก็เลยเอาอย่างนี้นะสร้างใหม่เลยนะอาตมาคิดส่วนตัวว่าทีแรกก็จะทำคนเดียวนะพอดีว่าลูกศิษย์เขารู้ข่าวนะว่า นะอาตมาจะสร้างคัมภีร์เทศนะเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้สิหลวงปู่เอาอย่างนี้อาจารย์หลวงปู่นะชวนลูกศิษย์ทำด้วยจะได้อานิสงส์ร่วมกันอาตมาก็เอา เผื่อใครเขาอยากทำเขาก็จะได้ทำนะอันนี้ผู้ที่เห็นนี่แสดงว่าเป็นผู้มีบุญนะผู้ที่กำลังรับชมรับดูอยู่นี่กำลังเป็นผู้มีบุญถ้าคนไม่มีบุญไม่เห็นหรอกนะไม่เห็นและบุญนี้อาตมาส่วนใหญ่พอบอกไปแล้วไหวมากนะบุญมาไวไปไวมากนะมาไวไปไวคือหมายความว่าเต็ม นะเต็มระฆังชุดที่แล้วเห็นไหมนะ พอบอกไปแล้วเป็นไง นะบอกไปแค่แป๊บเดียวเต็มแล้วพอเต็มแล้วอาตมาปิดยอดยังจะมีคนเขามาทำอีกนะอาตมาบอกพอแล้วพอแล้วปิดรอบุญหน้าบุญหน้าบุญหน้าเนี่ยนะก็นะเอาเป็นบุญนี้เลยนะเอาเป็นบุญนี้เลยนะเพราะฉะนั้นนะ บุรุษผู้เป็นบัณฑิตนะจะต้องเล็งเห็นประโยชน์ของตนควรสร้างเองและให้นะหรือแม้แต่ให้ผู้อื่นสร้างก็ได้นะอาทิเช่นว่านะ ฝากจตุปัจจัยมานะเราก็ยกมือสาธุนะอนุโมทนาสาธุนะได้ร่วมบุญแล้วแต่ให้คนอื่นเขาเป็นสะพานเป็นเสบียงมาให้อย่างนี้ก็ได้ นะชักชวนมิตรชักชวนเพื่อนพ้องให้สร้างนะย่อมจะได้อานิสงส์นะอานิสงส์ชวนครอบครัวสร้างย่อมได้อานิสงส์นะได้อานิสงส์ทั้งหมดเลยตามที่อาตมาได้แจ้งไปข้างต้นนั้นแล้วเป็นผู้มีโภคสมบัติเป็นผู้มีทรัพย์เป็นผู้มีสติปัญญาเป็นผู้มีกำลัง เป็นผู้มี นะทุกสิ่งทุกอย่างนะเปรียบกับเหมือนกับว่าเราสร้างพระเจดีย์นะเราสร้างเจดีย์ตั้ง 84,000 องค์อะนะไม่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงแล้วนะเราสร้างวิหารพระวิหารตั้ง 84,000 หลังอะนะไม่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงแล้วแสดงว่าอานิสงส์ศักดิ์สิทธิ์สินะคำออกจากพระโอษฐ์นะคำออกจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าเนี่ยนะเป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะเป็นคำศักดิ์สิทธิ์แม้แต่เทวดาชั้นอินทร์พรหมต่างๆก็ยังมาเคารพนบไหว้นี่เราสร้างจารึกไว้เชียวนะอยู่ในกระดาษใบลานนั้นไปตั้งนะเราตายไปแล้วยังอยู่อีกไม่ นะตั้ง100 ปี200 ปีก็ไม่รู้ละนะยิ่งนะอยู่ไปท่านละก็ยิ่งมาอันนี้มีอานิสงส์มากนะมีอานิสงส์มากนะทีนี้ <coughs> นะอาตมาก็จะแจงในเรื่อง นะในเรื่องการสร้าง นะการสร้างนี้มันมี เขาเรียกว่านะชุดเต็มกับชุดเต็มกับชุดย่อยนะชุดย่อยคือชุดแบ่ง นะชุดย่อยคือชุดแบ่งนะท่านทั้งหลายนะ ดูนะ ชุดเต็มคือชุดพระไตรปิฎกชุดเต็ม เพราะชุดเต็มพระแสดงพระธรรมเทศนา24 กัน ชุดเต็มนี้ในราคา790 บาท นะแต่ถ้าโยมทำอาตมา ขอให้โยมทำ800เลยโยมไม่ต้องทำแล้ว790อะ ทำ800เลยนะ ก็เผื่อค่าส่งเขามั่งอะไรเขามานี่อาตมาไม่ได้บวกอะไรเลยนะนี่มาบอกด้วยบุญนะมาบอกด้วยบุญก็แล้วแต่โยมนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็นะท่านใดนะมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับอาตมาก็นะร่วมกันได้และอาตมาจะเขียนชื่อโยมใส่เขาไว้นะในคัมภีร์ที่จะไปถวายพระว่านายนั่นนางนี่พร้อมครอบครัวนะได้ถวายนะได้ถวายอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็ตอนไปถวายอาตมาก็จะถ่ายอย่างเงี้ยนะให้เขาถ่ายให้ดูว่าเนี่ยเราได้มาถวายพระแล้วนะ เรามาถวายพระแล้วแล้วยอดได้เท่าไหร่อาตมาก็จะต้องมาพูดบอกนะอธิบายโยมรู้นะ